สวัสดีครับ FC ทุกท่านนี่คือทุกเลขเด่นนะครับ วันนี้วันที่ 11 ตุลาคม 2564 นะครับ ขณะนี้เวลา 6:30 น.นะฮะคลิปนี้ จะขอนำเสนอเป็นคู่โต๊ดบนนะครับ ของประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 64 นะครับ คู่โต๊ดบนก็จะได้ 27 39 94 70 24 57 นะครับ อันนี้คือคู่โต๊ดบนนะครับ คู่โต๊ดบนอาจจะมา 2 ตัวตรงเลยก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ คลิปนี้หลักร้อยนะครับ มี 7 มี 5 มี 4 มี 6 มี 8 นะครับ แต่ว่า 5 นี่ดับบนนะ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นแนวทางของวันที่ 16 ตุลาคม 64